จะสร้างใบงานใบความรู้หรือแบบฝึกหัดใน Canva มีวิธีทำยังไง คลิปนี้ครูอั๋นจะพาเพื่อนๆไปทำค่ะ ซึ่งใน Canva นั้นมีเทมเพลตให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมาย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
Wow.
เมื่อเราเข้ามาใน Canva นะคะ ไปดูทางด้านมุมตรงทางด้านตรงกลางจอนะคะ เขาจะถามเราว่าคุณต้องการจะออกแบบอะไร มันจะมีคำว่าสำหรับคุณ งานนำเสนอ โซเชียลวิดีโอ พิมพ์ผลิตภัณฑ์หรือเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้เขาพิมพ์เข้ามาคำว่าสำหรับคุณ มันก็จะมีงานนำเสนอเพื่อการศึกษา เป็นวิดีโอเพื่อการศึกษา อินโฟกราฟิกเพื่อการศึกษา โปสเตอร์ห้องเรียน ส่วนของ Google Classroom ใบงานแผนการเรียน ตารางเรียน หรืองานกลุ่มนะคะ อยู่ให้เราสามารถเลือกใช้งานนะคะ วันนี้ครูอาจจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนที่เป็นใบงาน ก็คลิกเข้าไปในใบงานนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาในใบงานนะคะ เราก็จะเห็นใบงานนะคะ มันก็จะมีสำหรับคุณ มีแผนงานคณิตศาสตร์ แผนงานภาษาอังกฤษ แผนงานสังคมศึกษา ใบงานวิทยาศาสตร์ ใบงานศิลปะหน้าระบายสี ผลลัพธ์ทั้งหมดเราก็มีเทมเพลตให้เราเลือกใช้มากมายนะคะ เดี๋ยวครูอ่านพาเพื่อนๆไปดู อย่างตรงนี้ระบายสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะนำไปให้ใช้ในเด็กระดับชั้นประถมวัยนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเลือกเข้าไปใช้งานได้นะคะ อย่างถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของครอบครัว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง แบบฝึกหัดที่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแบบฝึกหัดที่เป็นในหมวด เดี๋ยวขอไปดูในหมวด อ่ะ อย่างของหมวดภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราจะทำใบงานหมวดภาษาอังกฤษเราก็คลิกคำว่าทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏเทมเพลตนะคะ ของใบงานขึ้นมาให้เราเลือกใช้นะคะ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ตัวไหนเราก็เพียงแค่คลิกเข้าไปค่ะ อย่างสมมุติว่าตรงนี้ครูอ่านจะใช้ อ่า เอาเป็นตัว body part ถ้าครูอ่านจะใช้ตรงนี้นะคะ ครูอ่านก็เพียงแค่คลิก มันก็จะมาปรากฏทางด้านขวามือของเรา เราสามารถที่จะปรับแก้ไขใบงานของเราได้นะคะ อย่างตรงนี้เดี๋ยวขอขยายจอให้ใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ เปลี่ยนภาษาเราสามารถทำได้นะคะ เราจะเปลี่ยนภาษาอย่างตรงนี้ ถ้าเราจะทำเป็นคำสั่งภาษาไทย เราก็คลิกเข้าไปตรงตัวอักษร เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ ตัวอักษรมันก็จะเกิดแถบคลุมตัวอักษรขึ้น จากนั้นเราก็พิมพ์เปลี่ยนภาษาค่ะ แบบฝึก หัด ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ง่ายๆนะคะ หรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของตัวอักษรหรือข้อความได้นะคะ เราก็คลิกไปที่ข้อความหรือตัวอักษร แล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็คลิกให้เกิดแถบนะคะ ลากคลุมค่ะ จากนั้นไปที่ตัว A ด้านบนค่ะ เราจะเปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีอะไรนะคะ เขาจะมีสีมาให้เราเลือกนะคะ ในตัวอย่างสีน้ำตาล สีแดง หรือเราจะบวกเพิ่ม แล้วเราไปคลิกเอาก็ได้นะคะ เป็นสีเขียว ซึ่งแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ มันเป็นอะไรที่สะดวกมากนะคะ หรือถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนรูป อย่างสมมุติว่าในตัวอย่างนะคะ เราต้องการจะเปลี่ยนรูปภาพ เราก็คลิกเข้าไปที่ layer รูปภาพค่ะ เราไม่ต้องการจะใช้ภาพนี้ เราก็ลบทิ้งไป ไปที่ถังขยะนะคะ กดลบทิ้งไปแล้วนะคะ เราต้องการจะนำภาพเข้ามานะคะ ที่เป็นภาพที่เราเตรียมเอาไว้ก็สามารถที่จะนำเข้ามาได้ ให้เราคลิกไปที่คำว่าม้วนฟิล์มค่ะ อันนี้จะเป็นการนำภาพจากแกลเลอรี่รูปภาพของเราเข้ามานะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะนำภาพจากแกลเลอรี่รูปภาพนะคะ ครูอันไปเอารูปภาพรูปไก่เข้ามาสมมุตินะคะ ครูอันก็จะได้รูปภาพไก่เข้ามา เสร็จแล้วก็ย่อ เราสามารถที่จะย่อได้ เราจะย่อภาพได้นะคะ เราก็คลิกแล้วก็ลากนะคะ ลากไปวาง แล้วก็ย่อภาพให้มีขนาดเล็กลงได้ แล้วก็ลากมาวางแทนในตำแหน่งของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนำภาพเข้ามาแบบที่หนึ่งนะคะ หรือแบบที่สองที่เราจะนำภาพเข้ามาก็คือภาพที่อยู่ใน Canva เองนะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่คำว่าองค์ประกอบค่ะ จากนั้นนะคะของเขาก็จะมีตรงคำภาพนะคะ ปรากฏขึ้นมาให้เราใช้งานอย่างตรงคำว่ากราฟิก หรือใช้งานกราฟิกนะคะ เราก็สามารถคลิกจะเลื่อนดูว่ามันมีภาพที่เกี่ยวข้องกับที่เราจะเข้านำมาใช้งานได้หรือเปล่านะคะ อย่างตรงนี้มีภาพจมูก ครูอาจจะใช้ภาพจมูก ครูอันก็แค่เพียงแค่จิ้มเข้าไปค่ะ ภาพจมูกก็จะมาปรากฏอยู่ในแผ่นใบงานของเรานะคะ เราก็ย่อ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ออกแล้วก็คลิก แล้วก็ไปที่ถังขยะลบ แล้วก็นำภาพที่เราเตรียมเอาไว้หรือเลือกเอาไว้เข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่อยู่ในตัว Canva นะคะ หรือเราจะไปคลิกค้นหาก็คลิกตรงคำว่าค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าร่างกายหรือ body แล้วก็กดค้นหา เขาก็จะ insert ภาพเข้ามาให้เรานะคะ นำมาใช้งาน ซึ่งขณะที่เราใช้งานนั้นเราอาจจะต้องมีการให้เครดิตก็ได้นะคะว่าเรานำภาพมาจากของ Canva นะคะ ก็ไปลองเลือกใช้งานกันดูค่ะ อันนี้ไม่ใช้งานนะคะ เราก็จะย้อนกลับ ในกรณีที่เราจะต้องการภาพ กรณีที่เราต้องการภาพ อันนี้จะเป็นภาพกราฟิกนะคะ จากการค้นหาคำว่า body นะคะ ก็ ในกรณีใบงานนะคะ เราทำงานใบงานไปที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราต้องการจะเพิ่มใบงาน เราก็กดไปตรงเครื่องหมายบวก เราก็จะเกิดเทมเพลตเปล่าขึ้นมาหนึ่งเทมเพลต เราก็สามารถที่จะออกแบบได้ หรือเราจะไปนำแม่แบบเข้ามาก็ได้ค่ะ ก็ไปที่เครื่องมือทางด้านซ้ายมือ คลิกเข้าไปที่คำว่าแม่แบบนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปหาแบบฝึกเข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ใบงานของเราเข้ามาเป็นใบที่สอง อยู่ที่ว่าเราจะทำกี่ใบงานก็เราสามารถกดตรงนี้เลือกเทมเพลตเพิ่มขึ้นได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำใบงานในใน Canva นะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนตัวอักษรได้ เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร เปลี่ยนภาษา เปลี่ยนสีได้นะคะใน Canva ซึ่งตัวใบงานของทำ อ่า ซึ่งตัว Canva นะคะ ซึ่งตัว Canva นั้นลักษณะการทำงานมันก็จะคล้ายๆกับของ PowerPoint ค่ะ เมื่อเราทำงานใบงานเรียงสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้สมมุติว่าเราไปเลือกสไลด์เข้ามาใบงานเข้ามานะคะ หรือจะเป็นใบความรู้ก็ได้นะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะเป็นใบความรู้ที่เราใช้ นะคะ เราก็ สมมุติว่าเราจะเป็นใบความรู้เข้ามานะคะ เราก็ไปคลิกเลือกอย่างเช่น ของตัว วิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นใบความรู้ของเราเอาเข้ามานะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ เปลี่ยนรูปภาพพิมพ์ข้อความใส่ลงไปใหม่ได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็ไปลองเลือกใช้งานตรงนี้กันดูนะคะ เมื่อเราทำงานใน Canva เสร็จนะคะ เราสามารถที่จะทำคลิปวิดีโอการสอนนะคะ โดยบันทึกเป็นวิดีโอการสอนพร้อมเห็นหน้าครูผู้สอนได้ แต่ถ้าเราจะบันทึกแบบเห็นหน้าครูผู้สอนนั้นจะต้องไปทำในคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเวลาที่ทำงานนั้นเราก็สามารถที่จะบรรยายนะคะ ตามสไลด์ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Canva เพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้งานกันดูนะคะ นอกจากนี้เองในตัว Canva นอกจากจะมีพวกใบงานแล้วนะคะ มันก็ยังจะมีตัวที่เป็นตัวกราฟิกต่างๆนะคะ ให้เราเข้าไปเลือกใช้งาน อย่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูอั๋นจะพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของการออกแบบอินโฟกราฟิกนะคะ ก็ไปดูนะคะ คลิกไปตรงที่แถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือแนะนำสำหรับคุณนะคะ เราก็ไปเลือกอินโฟกราฟิกเข้ามาค่ะ ซึ่งใน Canva นั้นมันก็จะมีอินโฟกราฟิกให้เราเลือกนำไปใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ มันเป็นอะไรที่สะดวกกับเราโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการออกแบบ แอบออกแบบ สื่อการสอนของเราใหม่นะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้งานกันดูค่ะ มีอะไรน่ารักน่ารักลูกเล่นน่ารักนะคะ ก็ลองไปใช้งานกันดูค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการทำแบบฝึกหัดทำใบงานหรือใบความรู้แบบง่ายๆใน Canva เพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้งานนะคะ ไปลองฝึกทำกันดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ